Made in Thailand แจ้งเกิดสินค้าไทย ปี 64 เข้าตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ 2 ล้านล้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรมนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแชร์และมาเชียร์สินค้าไทย ที่นับเป็นความสำเร็จของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ในการสนับสนุนสินค้าไทยผลักดันการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่มีมูลค่าสูงถึง 2 ล้านล้านบาทต่อปี ให้ปันส่วนแบ่งตลาดมายังผู้ผลิตในประเทศอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมครับผม ในที่สุดกระทรวงการคลังก็ได้ออกกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริม หรือสนับสนุนฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 ลงมติครม.เมื่อวันที่ 1 กันยายน 63 และประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 22 ธันวา ซึ่งปัจจุบันมีผลบังคับใช้แล้วโดยให้หน่วยงานภาครัฐจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 60% ของยอดซื้อนั้นๆ แล้วจะมีวิธีการระบุว่าสินค้าใดเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยบ้าง นี่จึงเป็นที่มาของการรับรองสินค้า MIT หรือ Made in Thailand โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ ในแต่ละปีภาครัฐใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างมากถึง 2 ล้านล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็น 3 ประเภท คือจัดซื้อ จัดจ้างก่อสร้าง และจัดจ้างบริการครับ ซึ่งหน่วยงานภาครัฐต้องจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่ผลิตในประเทศไม่น้อยกว่า 60% ของงบประมาณ และหากเป็นการจัดจ้างงานก่อสร้าง จะต้องใช้เหล็กในประเทศไม่น้อยกว่า 90% ของเหล็กทั้งหมดในงานนั้น นอกจากนี้ยังให้แต้มต่อผู้ขายคนไทย เสนอราคาสูงกว่าได้ 3% ของราคาต่ำสุดที่ผู้ขายต่างประเทศเสนอ แล้วสินค้า Made in Thailand ที่มีโอกาสเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่ วัสดุครุภัณฑ์สำนักงาน ครุภัณฑ์การศึกษา จอมอนิเตอร์ เฟอร์นิเจอร์ ชุดยูนิฟอร์ม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องปรับอากาศ อุปกรณ์ไฟฟ้าและพลังงาน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้าง อาทิ เหล็ก และปูนซีเมนต์ ผู้ผลิตสินค้าไทยท่านใดที่กำลังขยายตลาด ก็อาจเลือกเข้าตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้นะครับ โดยเริ่มจากยื่นขอใบรับรองสินค้า Made in Thailand ได้ที่ www.mit.fti.or.th สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ